สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาวันนี้ก็จัดให้ครับผมกับ อี พี สองนะครับเนาะมาดูกันครับว่าจะทำกำไรได้หรือบ่ได้ครับผมมาดูกันครับผมจะขาดทุนไปหน้าหรือว่าจะได้ต่อนะครับผมก็ขอลด bet กันหน่อยแล้วกันนะเมื่อครั้งที่แล้วเราสุดที่ bet ห้าร้อยวันนี้ครับเริ่มที่หัวปรับเทอร์โบครับผมมาห้าสิบไปแล้วกันนะครับเนาะเริ่มที่ bet ห้าสิบผมไปเรื่อยๆครับผมมาเอ้ายังไงนะครับผม bet ห้าสิบนี้เห็นแต่นายโลเราเริ่มที่ bet ร้อยครับผมโอ้โหเจ็บใจแน่ครับผมไม่น่าเริ่มที่ bet ร้อยเนาะน่าจะเริ่มที่ bet ห้าสิบเนาะทุกคนเนาะมันแจก bet ห้าสิบนี่เองทุกคนเอ้ยเจ็บใจแห้งว่ะเจ็บใจแห้งอีหลีเป็นได้เป็นได้โอ้โห ว่าจังไหนระดอกนี่มามา bet ห้าสิบทุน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 คืนได้พระเอ้ยมาดิสิบมาแบบนี้ก็สวยงามพระรามแปดไปสองร้อยมา ไปต่อยอดไหมเออไปได้อยู่ครับสี่ร้อยยี่เนาะมาแล้วสองพันมาแล้วมาแล้วแบบนี้ยังไงคูณสิบห้ามาแล้วว่ะ ยังไงยังไงไหลยาวๆโอ้โหน่าเสียดายน่าเสียดายทีเจ็บขอไหมโอ้โหไม่ได้ผมไปครับยาวๆแบบนี้ยังไงคูณสิบแปดมาแล้วครับผมจัดไปจัดไปแบบนี้จัดไปแบบนี้คูณยี่สิบสองมาแล้วก็จัดไปสองร้อยงี้ยังไงไหลยาวๆพระราแบบนี้ไหลยาวๆครับผมสิบมาดิช่องแรกสิบมาดิยังไงขออีกโอ้โหเกือบไปเนาะเจเนาะมารางวัลก้อนโตครับโอ้โห อี พี สองพอได้เห็นก้อนโตอยู่ทุกคนเลยเอาแบบนี้ก็ต้องจัดไปยาวๆอีกห้าดอกครับผมเป็นได้เป็นได้เป็นได้ดอกนี้เงียบใจครับผมเป็นได้ละดอกนี้มาถั่วสองพันเอ็ดครับผมมาแล้วมาแล้วครึ่งแล้วครึ่งหมื่นแล้วครับผมมาขออีกห้าพันแบบที่ทุนคืนก่อนครับผมมา
ต้องอย่างนั้น
มันเป็นจังไดวะมันเป็นจังไดโอ้โห มันเป็นยังไงวะบอกมาเลยครับผมมารางวัลได้มาสามพันเอ็ดครับผมมา ขอขึ้น bet หน่อยแล้วกันครับผมมา bet ร้อยครับกดด้วยมือของเรานี่นะครับผมขยับ bet เป็นโดน มึงมามึงมาขอหน่อยละกันมา เป็นไดดอกนี้เป็นไดมาเถอะมาเถอะยังไงยังไงมาจัดมาจัดมาโอ้โหจัดมาอีกตัวแม่จัดมาอีกชัวโอ้โหเงียบใจเลยว่ะเงียบใจเลยว่ะมาดิสองร้อยเอ้ยยี่สิบว่ะหยอกหยอกครับเอ้าขัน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 มาแบบนี้ก็สวยงามหกร้อยสิบมาเด้อสิบมาเด้อโอ้โหช่องละสิบเนาะอ่ะจะมาหกร้อยแย่แล้วเอาแบบนี้เต็มหน้ากระดานว่าจังไหนละสามพันแปด มาแล้วมันมาแล้วแบบนี้มันมาอีกพันหกครับผม มาดิลูกบอลมาดิโอ้โหเจมาครับโอ้ลูกบอลได้ไหมช่องแรกเอาลู ก่อนมาดิช่องแรกว่ายังไงล่ะ หัวจะปวดเลยแบบนี้ซุปเปอร์เมกามาดิห้าพันห้าร้อยมาดูครับอ้าว ทุนด้วยกำไรมาด้วยอะครับผมมามาดิแบบนี้ว่ายังไงล่ะจ๋าว่ายังไงล่ะจ๋าคิวมาดิโอ้โหเสียดายครับผมมาจัดไปดิครับผมสวยงามมากครับยังไงมาขอกำไรเลยมามึงเปิดมามีกำไรมึงหนีเลยแล้วกันนะครับผมมาโอ้ตี เทพตีตื้นได้ครึ่งคืนแล้วครับผมมาอีกสามดอกขอสักหมื่นได้ไหมเนี่ยสามดอกขอสักหมื่นได้ไหมได้ไหมได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมพันสี่พันสี่มาขอยาวๆได้ไหมได้ไหมล่ะขอหน่อยละกันเออห้าร้อยเจ็ดสิบมาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแบบนี้เอาไว้ก่อนว่ายังไงสองพันห้าสองพันห้ามาอีกทัวอีกจักโบกในระเออของแพงๆแบบนี้ละมาดีหนึ่งหมื่นเลยว่ะมาหนึ่งหมื่นเลยว่ะทุกคนมาดูกันจะเป็นได้มันยังไงซุปเปอร์เมกามาครับผมหมื่นสี่ห้าร้อยเก้าสิบครับผมมาอีกสองดอกมาดิขอหมื่นได้หมื่นครับผมมาดอกสุดท้ายของงามๆได้ไหมล่ะ เสียดายครับผมมาดูกันมาลุ้นครับสองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบห้าครับผมสุดยอดกระเตผมนี่ละจ้ามากำไรหมื่นแปดกันนี้เลยครับผมเนาะทุนหนึ่งหมื่นครับผมกำไรหมื่นแปดครับก็น่าจะจบแค่ อี พี สองนี่ละจะมีกำไรแล้วครับผมขอบอสู้ต่อละกันนะผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยละกันนะผมวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะผมเนาะขอบคุณครับ